สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องไปกินกันอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเอง วันนี้นะคะเราจะไปกินอาหารเกาหลีกันค่ะทุกคน เป็นร้านที่ตกแต่ง เป็น feel ที่แบบเหมือนเราอยู่เกาหลีเลย เป็นแบบเต็นท์แดง อารมณ์แบบเหมือนในซีรีส์ที่เราดูกันแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่อนุสาวรีย์ใช่ป่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเมล์ไป29ก็ได้ ไปลงพญาไทบอกลงพญาไทหรือว่าเราจะขึ้น BTS ก็ได้ ง่ายดี ขึ้น BTS ทางออก2เกาะพญาไท
A few moments later.
ทุกคน <laughs> เขานั่งรถเมล์เลยป้ายเขานั่งรถเมล์เลยป้าย ก็ต้องเดินกลับไปไกลมาก ตากล้องชวนเราคุยไง เราก็เลยไม่ได้ดูทาง คือแบบว่าทุกคน เพื่อนแบบหน้าหม่นอุ้ยปุยมากแบบ เราต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เราพาเลย เราไม่ได้ตั้งใจ ความผิดตากล้อง คอนเทนต์อีกแล้ว <laughs> เลยป้ายนั่งเลยป้าย จะ4 โมงแล้ว ร้านเต็มแล้วแน่เลย ทุกคนเราลืมบอกว่า คือร้านน่ะเปิด4 โมงครึ่งใช่ปะแต่ว่า เขาจะมีเปิดจองด้วยคิวที่ร้านน่ะเยอะมากแต่ว่าเรายังไม่บอกชื่อร้านเลยร้าน so-maek นะทุกคน คือคิวที่ร้านน่ะแน่นมาก
ขึ้นรูปไว้ตรงไหน
ฮะ
ขึ้นรูปไว้ตรงไหน
ขึ้นรูปไปตรงนี้ตึ๊ก <laughs> ก็คือแบบว่าคนที่ร้านอ่ะ แบบว่าคนเยอะมากใช่ปะก็เลยเขาจะเปิดรับจองคิวทุกเดือนแบบว่ามันจะมีในโซนที่เป็นของ เต็นท์แอร์กับ walk in เราอะไปในส่วนของ walk in เพราะว่าเราไม่ได้จองไว้ ไม่รู้ว่าตอนนี้คนจะเต็มหรือยัง ถ่ายดูทีมงานของเราก็คือหน้าหมุนมากแบบว่า ก็คือพาเดินกลับไกลมาก ความผิดตากล้อง ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านแล้วค่ะทุกคน คือเราดูรีวิวมาใช่ไหมเขาบอกว่า มีคนมารอตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3เนี้ย ตอนนี้มาไม่มีคนเลย
จะ4 โมงแล้ว ร้านเต็มแล้วแน่เลย
แล้วก็คือมาถามเขาบอกว่า walk in นะให้รอ4 โมงครึ่งก็คือเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะ ก็คือมาถึงที่ร้านแล้วนะ นี่ตรงเนี้ยนะเมื่อกี้มีคนออกมา น่าจะเป็นครัวเขาอะตรงเนี้ยทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 แล้วนะ เรามาถึงร้านตั้งแต่ประมาณ 4 โมง เมื่อกี้พี่เขาก็เพิ่งมารับคิว walk in ไป เราได้คิวแรก เรามากลุ่มแรกเลย พี่เขาบอกว่าเราน่าจะได้โซนข้างในนู้น เดี๋ยวไปเจอกันข้างในค่ะ นี่นะทุกคน อันนี้เป็นเมนู นี่ แล้วก็มีแบบ เครื่องดื่มแต่ว่าแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าเราจะไม่สั่งหรอกวันเนี้ย นี่เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ราคาเราว่าก็กำลังดีนะ แบบไม่แพงมาก ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้ว เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกัน เอาอะไรบ้างทุกคน กินอะไรบ้าง
More moments later.
ตอนนี้เราสั่งอาหารแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาบิลไปให้เขาก่อน
สั่งอะไรไปบ้าง
ไม่บอกรอดู ค่ะทุกคน ตอนนี้นะอาหารก็มาครบแล้ว นี่เราที่เราสั่งไปนะคะ มีจาจังเมียน แล้วก็อันนี้ต๊อกบกกี อันนี้ไก่กรอบไม่มีกระดูก อันนี้คิมบับ แล้วก็เครื่องเคียงเราสั่งทาโกะวาซาบิมากับกิมจิ เดี๋ยวเรามากินกันเลย เริ่มที่จาจังเมียนก่อน คน อันนี้ต้องคน เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน กินแล้วนะ กินแล้วนะ เส้นมันนุ่มมากเลยทุกคน ดีนะที่เราเลือกกินนี้ก่อนอ่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรารออันนี้เย็นใช่ป่ะ แล้วแบบมาคนอ่ะ แล้วว่ามันจะแบบ ไม่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเย็น มันจะไม่อร่อย ตอนนี้อร่อยมากเลย มันแบบรสชาติมันก็ หวานๆเค็มๆ แบบอาหารร้านเนี้ยเขาอ่ะปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยด้วย อร่อย ขออีกคำ อร่อย ต่อไปเราจะไปกินต๊อกบกกีกัน อร่อยแบบว่า มันเป็นรสชาติไงมันเป็นรสชาติอร่อยอะทุกคน กลมกล่อม ต่อไปนะคะเราจะมากิน ไก่กรอบไม่มีกระดูกนี่ กินแล้วนะ คืออยากไม่รู้ว่าแต่ว่ามันกรอบมากเลยตอนนี้ หวานๆเค็มๆ กลมกล่อม แล้วก็มีโรยงา เสียงออกวะ ไม่ได้ยินเสียงไหมอ่ะ แบบไม่รู้แบบมันกรอบมากทุกคน ต่อไปนะคะเราจะมากินคิมบับ นี่ จิ้มนิดนึง ขอแบบ คิมบับนะ ต้องกินกับต๊อกบกกี ต้องกินกับต๊อกบกกี ฉันมีแต่ความสุข เราไม่ได้กินเครื่องเคียงเลย แต่ว่านะอันนี้ ทาโกะวาซาบิ เราเป็นคนไม่กินวาซาบิทุกคน แต่เพื่อคอนเทนต์ เราจะทำ มันคือปลาหมึกอ่ะใช่ปะใช่ อันนี้แบบ ไม่แรง ไม่แรงแบบว่าไม่แรงมาก กินได้นะอันนี้กินได้เลย แบบปกติเราถ้าไปกินวาซาบิใช่ไหมเราจะแบบ อย่างเงี้ย แบบมันจะแบบขึ้นแบบแรงมากตอนนี้แบบอันนี้ไม่ แบบเพื่อนกินอ่ะอุ้ยนิดเดียวนิดเดียวอู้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  แต่อันนี้คือนิดเดียวมันขึ้นนิดเดียวแต่แบบอร่อยแบบเค็มๆผ่านผ่านแต่ตอนแรกนึกว่าวาซาบิมันจะแรงกว่านี้ กิมจิก็ไม่มีอะไรผักดองปกติ ไม่มีอะไร หอยเท้า อร่อยอ่ะทุกคนใส่ลงไป โอเค เราขอจบการรีวิวอาหารเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็คือถ้าใครอยากมากินอ่ะ มาได้เลยนะ ติดกับ BTS พญาไท ทางออกที่2ราคาอาหารอ่ะไม่แพงเลยแล้วแบบว่ารู้สึกว่า อะไรอ่ะ แบบว่า ปริมาณอาหารกับราคามันแบบสมเหตุสมผลกันแบบว่า เรารู้สึกว่า ราคาไม่แพงแล้วก็ รสชาติก็อร่อยด้วย ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย